การปะทะกันระหว่างร่างสุดยอดนารูโตะปะทะกับmadaraใครกันแน่จะแข็งแกร่งมากกว่ากันงานนี้มีรุ้น กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในรายการ VS The Series เช่นเดิมนะครับและตัวละครที่จะนำมา VS ในวันนี้นะครับเป็นตัวละครจากเรื่องเรื่องเดียวกันเลยนะครับก็คือนารูโตะนั่นเองนะฮะและอีกอย่างนะครับที่ผมต้องบอกเลยก็คือทุกครั้งที่ผมทำคลิปเนี่ยนะครับมักจะมีคน request มาเสมอซึ่งการ request ในครั้งนี้นะครับน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่าพี่ชายผมขอนารูโตะโหมดแบริออนเนี่ยปะทะกับmadaraโหมด10หางให้หน่อยครับจัดให้ผมหน่อยพี่โอเคครับเดี๋ยวพี่จัดให้เลยแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการ vs ภายในเนื้อเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยเราก็จะไม่ได้กำหนดสเกลอะไรมากมายเลยนะครับแต่จะใช้เนื้อเรื่องในการอ้างอิงทั้งหมดเลยนั่นเองเอาละครับถ้าทุกคนเนี่ยอยากรับชมการ vs ในการ Battle ครั้งนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะเริ่มต้นการ vs เนี่ยเรามาพูดถึงพลังของนารูโตะในร่างนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับนารูโตะในร่าง Baryon Mode เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับตามที่ Official เนี่ยได้เปิดเผยหรือว่าบ่งบอกออกมานะครับว่าร่างนี้เนี่ยแข็งแกร่งกว่าทุกร่างที่ผ่านมานั่นเองล่ะครับแข็งแกร่งด้านใดบ้างนะครับอย่างแรกเลยในร่างนี้นะครับนารูโตะเนี่ยจะเผาผลาญจักระของคุรามะทั้งหมดเลยนั่นเองหรือเรียกได้ว่าเป็นการเสียสละชีวิตของคุรามะนะครับเพื่อนำมาให้ได้พลังที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแต่ต้องแลกด้วยชีวิตของสัตว์หางนั่นแหละในร่างนี้นะครับศักยภาพด้านกายภาพของนารูโตะไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งความเร็วความทนทานนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลโดยทำให้ตัวนารูโตะเนี่ยนะครับแข็งแกร่งกว่าตัวของอิชิกิเนี่ยในช่วงหนึ่งเลยนะครับในช่วงแรกๆที่ได้พลังมาใหม่ๆเนี่ยก็คือเฮียแกเนี่ย perform มากๆเลยแหละครับตบอิชิกิเนี่ยยู่ยับเลยนะฮะเรียกได้ว่าโอซุซึกิเนี่ยสู้ร่างกินพลังงานอย่างแบริออนไม่ได้เลยนะฮะในส่วนทางด้านพลังงานจักระเนี่ยน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าแลกด้วยชีวิตของจิ้งจอกเก้าหางอย่างตัวคุรามะนะครับก็อย่างที่คุรามะบอกนะครับว่าพลังนี้เนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนนะครับมากลายเป็นพละกำลังหรือว่าพลังในส่วนต่างๆของนารูโตะทั้งหมดเลยซึ่งมันจะทำให้ร่างกายของนารูโตะเนี่ย power up ไปอยู่อีกหลายระดับเลยนั่นเองในส่วนทางด้านวิชานินจาตรงนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าโชว์น้อยมากๆนะครับเนื่องจากตัวของนารูโตะเนี่ยต้องฟังตามที่คุรามะบอกนะว่าเองเนี่ยอย่าใช้พลังฟุ่มเฟือยนะหมดแล้วคือหมดเลยนะไม่มีให้เติมอีกนะครับเพราะว่าข้าเนี่ยตายไปแล้วนี่คือร่างสุดยอดของข้าแล้วนะอะไรประมาณนี้หรือว่านี่คือพลังสุดยอดของข้าแล้วนะนั่นแหละครับเราจึงได้เห็นเพียงแค่ไม่กี่วิชาอย่างกระสุนวงจักรนั่นเองนะส่วนวิชาอื่นเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ย save พลังงานมากๆนะครับเพื่อนำมาใช้ในกายภาพโจมตีอิชิกิอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนารูโตะเนี่ยจึงมีแต่เตะกับต่อยนะครับถ้าเป็นร่างกายมนุษย์เพียวๆเนี่ยคงทำอะไรตัวของอิชิกิไม่ได้นั่นเองนะซึ่งหลักๆนะครับที่นารูโตะใช้สู้อย่างที่บอกไป ร่างกายเพียวๆทักษะต่างๆนะครับในการต่อสู้ระยะประชิดนารูโตะเนี่ยเอาหมดนะแต่แค่พลังงานจักระเนี่ยไม่ได้เวอร์วังเหมือนร่างอื่นๆแค่นั้นเองนะฮะต่อมานะครับมาดูในส่วนมาดาระในร่างสถิต10หางหรือว่าในโหมดเซียน6วิถีของเขาเนี่ยนะครับมาดาระเนี่ยแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเจียวนะครับอย่างแรกเลยพูดถึงทางด้านกายภาพของมาดาระก่อนเลยมาดาระเนี่ยนะครับได้กลายเป็นร่างสถิตของ10หางนะครับและใกล้เคียงกับคำว่าเซียน6วิถีมากๆเลยแหละศักยภาพทางด้านร่างกายของมาดาระเนี่ยไม่ว่าจะเป็น speed หรือว่าความทนทานตรงนี้นะครับอยู่ในระดับสูงทั้งหมดเลยและตรงนี้นะครับเราจะเปรียบเทียบนะครับฉากที่มาดาระเนี่ยสามารถรับการโจมตีรุนแรงหนักๆได้นะครับอย่างเช่นตัวของไมโตะไกเนาะอันนี้เนี่ยน่าจะแรงมากๆเลยนะครับภายในเรื่องที่ตัวมาดาระได้ยอมรับมาเลยนะครับว่าไอ้เจ้าไมโตะไกเนี่ยเป็นคนที่ถูกมาดาระเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวและโจมตีทำให้มาดาระเนี่ยเกือบสู่ขิตได้เลยนะนี่คือขนาดอยู่ในร่างสถิตของ10หางนะครับแต่ก็โดนไกเนี่ยเปิดประตูด่านสุดท้ายนะครับกระทืบจนเกือบขิดแต่ก็ไม่ขิดนั่นเองในส่วนทางด้านปริมาณจักระหรือว่าวิชานินจาตรงนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าปริมาณจักระของมาดาระนั้นมีค่อนข้างมหาศาลเลยนะครับทำไงได้แล้วก็เป็นถึงด้านสถิตของ10หางเลยนะรวมทั้งพื้นฐานแล้วนะครับตัวของมาดาระเนี่ยในร่างตอนนี้เป็นมนุษย์จักระเขาก็มหาศาลอยู่แล้วนะครับและนี่เนี่ยมาบวกกับตัวของ10หางอีกนะครับยิ่งมหาศาลเข้าไปใหญ่เลยซึ่งสามารถใช้วิชาใหญ่นะครับครอบคลุมไปทั้งโลกเลยนะฮะอย่างเช่นวิชาอ่านจันทานิรันดร์นั่นเองนะครับโดยวิชานี้นะครับจะใช้พลังงานจักระเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็คือทำให้มันครอบคลุมทั้งโลกอ่ะถ้ามันไม่เยอะก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะครับส่วนวิชาต่างๆนะครับและทักษะการต่อสู้ประชิดตัวเนี่ยมาดาระก็มีครบถ้วนอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธเอ่ยนะครับหรือมือเปล่าเอ่ยนะครับเฮียมาดาระเนี่ยเก็บเกลี้ยงเลยนะถ้าจะให้ผมเนี่ยพูดถึงวิชาหรือว่าทักษะของมาดาระต่างๆนะครับทุกคนเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับมาดาระเนี่ยหรือว่าวิชาของมาดาระนะครับเกือบแทบทุกคลิปเลยนะสามารถไล่ย้อนดูได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะอธิบายแบบสังเขปมาพอย่อๆนะฮะแล้วก็เป็นวิชาหลักๆที่มาดาระเนี่ยใช้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลิมโบนะครับหรือว่าพวกไอตัวตนที่อยู่อีกต่างมิติหนึ่งของตัวมาดาระนะครับหรือแม้กระทั่งแสงเลเซอร์ที่ออกจากปากของมาดาระนะครับหรือแม้กระทั่งคาถาไม้อะไรประมาณนี้หรือซูซาโนโอะอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นวิชาสังเขปนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการย่อมาเอาละครับต่อไปเนี่ยเรามาทำการวัดสเกลให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้ในร่างสุดยอดเนี่ยใครมันแข็งแกร่งกว่ากันกันแน่นะครับพูดถึงด้าน Strength Speed Durability กันก่อนเลยนะครับคนที่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นตัวของนารูโตะอยู่แล้วละครับเพราะอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น feat ที่ยืนยันกับตัวของโอซุสกินะครับโดยโอซุสกิเนี่ยนะครับเป็นดั่งพระเจ้านะครับในโลกของนินจาหรือว่าโลกนารูโตะแม้กระทั่งโบรูโตะนั่นเองนะครับโดยโอซุสกิในแต่ละคนเนี่ยจะมีพลังที่แตกต่างกันไปนะครับและแข็งแกร่งกว่ามนุษย์เนี่ยมากมายหลายโขเลยทีเดียวนะฮะและมันก็จะมีคำพูดของโอซุสกินะครับในบางส่วนอย่างเช่นคังงูยะเนี่ยที่กล่าวถึงตัวโมโมชิกิหรือว่าอิชิกิอะไรประมาณนี้หรือว่าโมโมชิกิเนี่ยกล่าวถึงอิชิกิว่าอิชิกิเนี่ยมันแข็งแกร่งมากนะส่วนคังงูยะเนี่ยนะครับก็บอกว่าโมโมชิกิเนี่ยน่ากลัว มากๆเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับและซึ่งพวกนี้แหละครับเป็นตัวละครที่นารูโตะเนี่ยได้สู้ด้วยหรืองัดหน้าด้วยนั่นเองนะครับจึงทำให้นารูโตะเนี่ยถูกยกระดับ feat เนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับที่นารูโตะเนี่ยจะแข็งแกร่งมากกว่าด้านพละกำลังความเร็วความทนทานนะครับในส่วนทางด้าน power IQ วิชาต่างๆเนี่ยนะครับหรือ ability เนี่ยตรงนี้ผมต้องว่ากับตัวของมาดาระเลยนะครับทำไมผมจึงมอบกับตัวมาดาระใช่ไหมล่ะครับอย่างแรกเลย ปริมาณจักระในร่างกายของมาดาระที่เป็นร่างจิตของ 10 หางเนี่ยมันมีมากกว่าตัวของ 9 หางอย่างนารูโตะนะครับหรือว่าคุรามะนั่นเอง ส่วนในด้านทักษะวิชาต่างๆเนี่ยนารูโตะนะครับก็ไม่ได้มีมากหรือว่ามีเยอะเท่ากับตัวของมาดาระนั่นเองนะฮะและความฉลาดเองก็เช่นกันนะครับมาดาระเนี่ยเป็นอัจฉริยะเลยนะซึ่งนารูโตะเนี่ยก็ไม่ใช่อัจฉริยะแบบนั้นนะฮะแต่จะมีสมาธิในการต่อสู้เฉยๆและแบบนี้นะครับสเกลพอๆกันแบบนี้เนี่ยเราจะตัดสินยังไงใช่ไหมล่ะครับต้องตัดสินตรงที่ว่าตาม feat เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับโดย feat เนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านารูโตะเนี่ยสามารถงัดหน้ากับอิชิกิสุดแข็งแกร่งได้นะครับโดยอิชิกิเนี่ยก็ไม่ได้ใช้วิชาเวอร์วังอะไรให้เราเห็นมากมายนะแต่เพียงแค่กายภาพของเขาหรือว่าทักษะพิเศษของเขาเนี่ยก็สามารถเอาชนะผู้ที่มีพลังพิเศษได้หลากหลายรูปแบบแล้วนะฮะและอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนี่ยจะยกตัวอย่างแบบ two way to win มาให้น้องๆเนี่ยได้คิดกันนะครับ way แรกเนี่ยก็จะเป็น way ที่ตัวของนารูโตะเนี่ยนะครับสามารถสู้กับมาดาระได้ อารมณ์มันก็จะเหมือนกับตัวของไกนะครับที่สู้กับตัวของมาดาระนะฮะก็คือแข็งแกร่งในช่วงช่วงหนึ่งนะแกร่งกว่ามากๆในช่วงช่วงหนึ่งแต่พอพลังหมดไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเสียท่ากับมาดาระนั่นเอง ซึ่งนารูโตะเนี่ยในโหมด Baryon Mode นะครับมันจะมีข้อจำกัดด้านเวลาหรือว่าด้านพลังงานนั่นเองนะฮะถ้าหมดไปก็แพ้ตัวอิชิกิอะไรประมาณนั้นเห็นไหมล่ะซึ่งถ้ามองย้อนกลับมาที่นารูโตะเจอกับมาดาระนะครับถ้าหมดขีดจำกัดด้านพลังงานเนี่ยก็เสียท่าได้เหมือนกันนะส่วนนี้อีก way หนึ่งนะครับก็จะเป็น way ที่นารูโตะเนี่ยปิด job ตัวของมาดาระนะครับได้โคตรรวดเร็วเลยเพราะว่าพลังเนี่ยห่างชั้นโคตรๆเลยนะครับเอาง่ายๆคือเตะต่อยอัดหน้าอะไรอย่างนี้นะครับสัมผัสที่ดีกว่ามาดาระอีกนะแล้วก็พลังนะครับอัดใส่หน้าทีเดียวอะไรเงี้ยเละเป็นผงอะไรประมาณนี้นะซึ่งทั้ง2 way นี้นะครับก็จะเป็น way บทวิเคราะห์เนี่ยให้น้องๆได้ตอบคอมเมนต์กันเนาะว่า way ไหนมันดีกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับยกตัวอย่างเนี่ยมาให้หมดทุกรูปแบบแล้วยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆจริงๆเลยนะครับที่รับชมเนี่ยจนจบคลิปนั่นเองสำหรับใครนะครับที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย